เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคาเฟ่สไตล์วินเทจกันหน่อยครับ อยู่ที่จังหวัดสตูลไปสถานที่แห่งนี้เหมือนว่าย้อนวัยฮะจะย้อนวัยจริงหรือเปล่านะฮะไปดูพร้อมกันครับ พาไปที่เดอะลากูละงูครับ ตั้งอยู่อำเภอละงูจังหวัดสตูลคาเฟ่บ้านไม้2ชั้นครับก็นี่โทนสีพาสเทลนะตกแต่งด้วยกลิ่นอายย้อนยุคแบบวินเทจครับพาให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับย้อนวันวานเนี่ยเหมือนกับไปอยู่ในช่วงวัยเด็กนะ
ค่ะ
ยุค 80 ยุค 90 แบบนี้นะครับบรรยากาศก็อบอุ่นนะฮะมีโซนให้เช็คอินถ่ายรูปนะฮะถูกใจสายเซลฟี่นะครับส่วนอาหารครับก็เน้นเมนูที่เคยทานในวัยเด็กนะฮะอย่างเช่นลูกชิ้นแดงทอดนี่นะฮะ
อาซ้ายมือซ้ายมือ
มันต้องสีแดงๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีพวกขนมปังย่างเตาถ่านนะครับมีปังพิซซ่าชีสเดลากูนะฮะ
ค่ะ
ชีสเยิ้มๆแบบนี้นะฮะจัดเต็มๆแบบนี้นะครับ
โทษทีนะ
ก็อิ่มแบบจุกๆไปเลยนะครับส่วนเครื่องดื่มครับก็มีทั้งกาแฟสดนะฮะชาก็มีนะฮะและอีกหลากหลายเมนูนะครับให้เลือกดื่มเลือกทานกันนะครับก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยครับชื่อว่าคุณวิชุมาครับพิศวรกุลครับเธอบอกแบบนี้ฮะปัจจุบันเนี่ยเป็นข้าราชการสำนักงานสาธารณสุขนะครับเปิดร้านนี้เป็นร้านที่3แล้วโอ้โหนะฮะมีคอนเซปต์ความอบอุ่นของวันวานนะครับให้ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยได้ความรู้สึกเหมือนกับไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่สมัยเป็นเด็กรวมถึงกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ฮะอาจจะไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาก่อนนะครับใครสนใจก็ไปได้ครับเดอะลากูละงูครับก็เปิดบริการนะครับ
ถ้าใส่เข้าไปอย่าว่า
11 โมงฮะปิด 2 ทุ่มครึ่งหยุดทุกวันจันทร์ไปไม่ถูกโทรไปก่อนฮะ 0994649581 ฮะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ